เฉลย ใครเลือก กำนันนก นั่งกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ ตรวจสอบการทำงานตำรวจนครปฐม จากกรณีที่นายสุรศักดิ์ เจริญศิริโชติ ผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐม ในฐานะประธานกรรมการตรวจสอบและติดตามการบริหารงานตำรวจจังหวัดนครปฐม ได้มีคำสั่งปลดนายประวีณ จันทร์คล้าย หรือกำนันนก พ้นจากตำแหน่งกรรมการตำรวจ กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิด้านการศาสนาหรือวัฒนธรรม หลังจากได้รับการแต่งตั้งเมื่อ 28 เมษายน ขณะที่พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ หักพาล รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ได้กล่าวถึงคำสั่งแต่งตั้งกำนันนกเป็นกตตร.ว่าเป็นคำสั่งที่ลงนามโดยผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐม ที่เสนอโดยผู้บังคับการจังหวัดนครปฐม แต่เมื่อเกิดเรื่องได้เซ็นยกเลิกคำสั่งแล้ว โดยการเสนอของผู้บังคับการเสนอไปยังผู้ว่า ซึ่งการคัดกรองต้องยอมรับว่ากำนันนกและผู้บังคับการรู้จักกันอยู่แล้ว เพราะถ้าหากไม่รู้จักก็คงไม่มีการแต่งตั้ง ประเด็นนี้กองปราบจะสอบสวนต่อไป ส่วนคุณสมบัติในการแต่งตั้งก็มีหลักเกณฑ์อยู่แล้ว คนที่จะเข้ามาเป็นกตตร.ต้องเอาคนที่มีจิตมุ่งมั่นที่จะสนับสนุนงานตำรวจ เหมือนเอาผู้แทนภาคประชาชนเข้ามาเพื่อจะบอกว่าในจังหวัดนครปฐมมีปัญหาอะไรบ้าง เป็นเครื่องสะท้อนการทำงานของตำรวจ จึงต้องเอาคนเหล่านี้เข้ามาเป็นตัวแทนของภาคประชาชน ซึ่งจะมีการประชุมทุกเดือน แต่การคัดกรองก็ต้องคัดคนดีเข้ามา ไม่ใช่คัดคนไม่ดี เรื่องนี้ต้องตำหนิ และวันนี้ทุกจังหวัดต้องตื่นตัวในเรื่องของการพิจารณา จะต้องไม่เอากลุ่มผู้มีอิทธิพลเข้ามาอยู่ในกตตร.เรื่องนี้ก็ต้องไปปรับเปลี่ยน กตตร.จังหวัดมีจำนวน 19-23 คน ประกอบด้วย กรรมการโดยตำแหน่ง 9 คน 1. ผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานกรรมการ 2. ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเป็นรองประธานกรรมการคนที่ 1 3. อัยการจังหวัดเป็นรองประธานกรรมการคนที่ 2 4. พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดเป็นกรรมการ 5. นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเป็นกรรมการ 6. ผู้บังคับการกองบังคับการอำนวยการตำรวจภูธรภาคเป็นกรรมการ 7. รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเป็นกรรมการ 8. หัวหน้าหน่วยงานในสตม.ทท.ทล.และรน.ซึ่งปฏิบัติราชการประจำในจังหวัดนั้นเป็นกรรมการ การได้มาของกรรมการเมื่อดำรงตำแหน่งทางราชการที่ระเบียบกำหนดให้เป็นกรรมการ กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ 7 คน 1. ด้านศาสนาหรือวัฒนธรรม 2. การศึกษา 3. ด้านการแพทย์ 4. ท่องเที่ยวธุรกิจโรงแรม หรือธุรกิจบริการ 5. พาณิชยกรรม อุตสาหกรรม หัตถกรรม หรือธุรกิจการเงิน 6. องค์กรเอกชนสาธารณประโยชน์ 7. เกษตรกรรม การได้มาของกรรมการโดยตำแหน่งคัดเลือก ตัวแทนประชาชน 3 คน การได้มาของกรรมการโดยตำแหน่งคัดเลือกจากกลุ่มบุคคลที่เคยเป็น กตตรสภ.ซึ่งผ่านการคัดเลือกแล้วจากกตตรสภ.แล้ว หน้าที่ของกตตร.มีอะไรบ้าง 1. รับแนวทางและนโยบายการบริหารและพัฒนางานตำรวจจากกตช.เพื่อปฏิบัติให้เกิดผลตามนโยบาย 2. ให้คำปรึกษาและข้อเสนอแนะการปฏิบัติงานของตำรวจให้เป็นไปตามนโยบายกตช. 3. ส่งเสริมให้มีการพัฒนาประสิทธิภาพปฏิบัติงานของข้าราชการและการบริหารงานตำรวจ 4. ตรวจสอบติดตามและประเมินผลการปฏิบัติงานของตำรวจในสถานีตำรวจให้เป็นไปตามนโยบายกตช. 5. รับคำร้องเรียนของประชาชนเกี่ยวกับการปฏิบัติงานของตำรวจและดำเนินการให้เป็นไปตามระเบียบกตช.ว่าด้วยการรับคำร้องเรียนของประชาชนเกี่ยวกับการปฏิบัติงานของข้าราชการตำรวจ 6. ให้ข้อมูลข่าวสารและเสนอปัญหาความเดือดร้อนและความต้องการของประชาชนในพื้นที่ 7. ให้คำแนะนำและช่วยเหลือการประชาสัมพันธ์งานของตำรวจ 8. แต่งตั้งคณะอนุกรรมการ คณะทำงานหรือที่ปรึกษาเพื่อดำเนินการตามที่กตตรสน.มอบหมาย 9. รายงานผลการปฏิบัติงานให้กตช.ทราบตามที่กตช.กำหนด 10. อำนาจหน้าที่อื่นตามที่กตช.มอบหมาย